อะไร ไปกับแม่ไหมคะไปกับแม่ไหมคะ มาเลยลูกมา มาเลยค่ะมาเลยค่ะ มา เอ้ยอนุญาตให้ลูกไป มามาลูกมาลูกมาวันนี้เสื้อยาวลูก ลูกไปเอามาคืนกะ มาลูกมา เอ้ย ลูกไปขายของก่อนนะคะ เยี่ยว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 ลูกของแม่มา เฮ้ยเป็นผมก็พับพับพับมานี่ลูกมา ไอ้ส้มซีดส้มซีด ไป ส้มซีดจะพาไปทำส้มตำ ส้มซีดจะพาไปทำส้มตำ เดินไปยังไงลูกน่านำไป เป็นเด็กดี ฉลาดมาก หมาพันธุ์พี่บูเป็นหมาพันธุ์ฉลาดมาก อ่าพาไปพาแม่ไปลูก ฮะ เอาไปเลยลูกแม่มาว่าอย่างเลย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ปั่นกาแฟก่อนนะลูกนะ ส้มจี๊ดไปไหนคะ ส้มจี๊ดไม่เข้าบ้านนะลูกส้มจี๊ด <laughs> ไอ้ส้มจี๊ด